สวัสดีครับผมสายตีมิวสิกเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวนี้ก่อนเสียงดีมากชอบมากเลยตัวนี้ ลูกค้าผมสั่งเยอะมากเลย ตัวนี้ เป็นโปร่งไฟฟ้า 41 นิ้วนะ Adaltis โอ้แจ๋ว กีตาร์งบไม่เกิน 3,000 ท่านใดที่แบบมีงบตั้งไว้เลยไม่เกิน 3,000 อยากได้กีตาร์แบบสวยๆดีๆเอาไว้เล่นหน่อย <laughs> ตัวนี้ไม่พลาด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ Adaltis รุ่น ALS นะครับผม C1C เป็นไม้มะฮอกกานีทั้งตัวเลย คุ้มค่ามาก ผมจะบอกให้ นี่ เป็นเคลือบเงาด้วยนะ จริงๆอ่ะไม้มะฮอกกานีที่เป็นเคลือบเงาอ่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่จะเป็นแต่เคลือบด้านนะครับผม อันนี้สายที่ติดมาจะเป็นเบอร์ 10 ปรับทัชชิ่งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว มีตัวตั้งสายให้ในตัวพร้อม EQ ของ Fishman นะครับผม ใส่เสียบตูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ฐาน9โวลต์ หัวสวยมากเลย ท่านที่มีงบไม่น้อย ไม่เกิน 3,000 ตั้งงบไว้ไม่เกิน 3,000 เนี่ยตัวเนี้ยน่าเล่นมาก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,600 นะครับผม คุ้มมาก ผมจะบอกให้ ไม่น่าลูกค้าผมสั่งกันเยอะเลย จริงๆตัวเนี้ย ผมอะแพ็คส่งทุกวันแหละ เอาจริงๆอะแต่ว่าผม ไม่มีเวลาเอามาทำคลิปวันนี้ก็คือว่างแล้ว เดี๋ยวเอามาทำคลิปให้ชมกัน จริงๆตัวนี้ผมโพสต์ลงไปแล้วแหละมันมี ตัวแทนจำหน่ายผมอะเขาโพสต์พวกอูริสพวกชื่อเฟซว่าวรุษแล้วก็ แตงกวาอันนั้นเป็นตัวแทนจำหน่ายอันนั้นเขาโพสต์ขายมันเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,600 นะครับผม ค่าจะส่งเหมือนเดิมตามรายละเอียดที่ผมลงไว้เลยแบบโอนค่าจะส่งอยู่ที่150 บาท เก็บปลายทางอยู่ที่200 บาทนะครับผม กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำค่าส่งก่อนนะ200 บาท ไม่ต้องกลัวโดนโกงหรอก โกง200 บาทนี่เสียชื่อร้านเลยทำมาตั้งหลายสิบปีแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ลืมบอกไปว่าร้านอยู่ท่าอิฐซอย 18 นะ ถ้าใครอยู่แถวนนทบุรีหรือกทมก็สามารถเข้ามาเอาที่ร้านได้นะครับผม ตัวนี้เสียงดีนะ ใช้ได้อยู่ คอก็เล่นง่ายด้วย คอไม่ใหญ่มากจนเกินไป คอกำลังพอดีครับผม เสียงกีตาร์ออกแอมอ่ะผมจะไล่เสียงให้ balance ทุกตัวเลยนะทุก โปร่งไฟฟ้าที่ร้านผมอ่ะผมจะไล่เสียงให้ balance ทุกตัวเลยเวลาลูกค้าเอาไปเล่นอ่ะไม่ต้องเอาไปใช้ไม่ต้องเอาไปทำอีกนะผมจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วเพราะผมเองก็เป็นช่างเหมือนกันนะครับผมหลายท่านอ่ะชอบกังวลเรื่อง ซื้อกีตาร์ มาจาก ซื้อกีตาร์ใน Shopee ในออนไลน์อะไรพวกนี้กลัวหนึ่งพวกโปร่งไฟฟ้าเสียงออกไม่ balance กันเนี่ยหลายท่านเลยที่สั่งจาก Shopee Lazada มาแล้วเอามาทำก็เยอะนะครับผมคือจริงๆอ่ะถ้าคนที่ไม่ใช่ช่างอ่ะเขาทำไม่เป็นนะอันนี้พูดจริงๆเลยบางทีเขาอาจจะปรับ saddle ให้มันต่ำลงก็จริงแต่ว่าพอเอามาเล่นจริงๆอ่ะกระทบ fret เยอะเลยนะครับผมจริงๆมันมีมาตรฐานของมันอยู่การปรับ touching ให้มันต่ำอยู่ที่ประมาณ 2.5 จริงๆบางท่านใช้ 2.0 ถ้า 2.0 อ่ะเราจะใช้เหรียญ10ใส่ตรงช่อง 12 อ่ะมันจะพอดีเป๊ะเลยอันนี้คือ 2.0 มิลนะครับผม บางท่านทำโอ้ 1.5 เอามาเล่นไม่ได้เลย 1.5 มันก็ทำได้นะแต่ว่าต้องใช้สายเบอร์ 11 นะครับผมมันแล้วแต่เทคนิคการทำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมโอเค เสียงดีนะตัวเนี้ย เสียงออกใสๆนุ่มๆยิ่งเราใช้สายเบอร์ 11 เบอร์ใหญ่ๆด้วยเสียงดีมากเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียง สาย <laughs> เวลาเสียงเมื่อกี้ผมจะต่อเข้ากับตู้แอมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสดๆของกีตาร์ดูก่อนนะ อันนี้เป็นเสียงตู้แอมอยู่นะ โอ้เสียงดีมากเลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสดๆกันดูอันนี้ผมปิดแอมแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอใช้ปิ๊กดีนะครับ เห็นไหมเสียงตู้แอมเอ้ยเสียงกีตาร์เปล่าๆ อันนี้เป็นเสียงกีตาร์เปล่าๆนะครับผม โอ้เสียงดี โอเค ราคาอยู่ที่ 2,600 ตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับผม แล้วก็รายละเอียดนะครับตัวนี้กีตาร์สวยมาก จริงๆอ่ะได้มาน้อยนะ ได้มาไม่เยอะนะ ตอนนี้ ก็สวยมากเลย เนี่ย สีตามในรูปเลยนะ เป็นสีมะฮอกกานีเข้ม <laughs> สวยมากเลย โอเค สนใจทักแชทได้เลยนะ ถ้าเจอใน YouTube อ่ะ ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผม คือผมไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ใน YouTube เท่าไหร่ บางทีมันไม่ค่อยแจ้งเตือน ถ้าสนใจหรือพร้อมก็ทักแชทเข้ามา add ไลน์ใน YouTube มาต้อง add ไลน์นะครับผม add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลย ถ้าเจอในเฟซในกลุ่มในเพจเราสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม โอเค ตัวนี้สวยมาก ราคาแค่ 2,600 ได้เกรดงานขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะผมจะบอกให้ ขอบคุณมากครับผม